สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่น้องวุ้นก็สิต้มเครื่องในหมูมีกระเพาะกับไส้เด้อค่ะ ก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วค่ะ ไส้หมูกับกระเพาะแม่น้องวุ้นก็ได้ล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้มเครื่องในหมู กับตำบักหุ่งจ้ะก็ได้เตรียมเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว ขออภัยเสียงหมาข้างบ้านเพิ่นเห่านำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราไปลงมือต้มไส้หมูกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นได้ต้มน้ำไปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะ เราก็เอาใบมะกรูด หัวจิงไคร้แล้วก็ข่าลงไปเด้อค่ะ แล้วก็เทใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูกับกระเพาะที่แม่น้องวุ้นล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว จ้า จ้า คนจักหน่อยเด้อค่ะ ให้น้ำให้น้ำร้อนๆมันทั่ว จ้า เราก็ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงพู้นล่ะค่ะ ให้ไส้หมูให้กระเพาะหมูมันเปื่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ แม่น้องวุ้นก็ได้นึ่งข้าวไว้แล้วเด้อค่ะ ค่ะ ข้าวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็สิทิกแล้วก็สิส่ายเนาะค่ะ จ้า ปิดฝาไว้เรียบร้อยเราก็สิต้มประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบชั่วโมงพู้นล่ะค่ะ ให้ไส้หมูมันเปื่อย จ้า หันมาทางนี้แม่น้องวุ้นก็ได้ค้างหม้อข้าวนึ่งข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ให้มันสุกให้มันหุมจักหน่อยแล้วเราก็สิมาส่ายข้าวกันเนาะค่ะ จ้า หันกลับขึ้นมาทางนี้บัดนี้แม่น้องวุ้นก็สิสับบักหุ่งไว้เด้อค่ะ สับบักหุ่งแล้วก็สิไปส่ายข้าวแล้วเราก็สิมาตำให้พี่น้องเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาสับบักหุ่งกับส่ายข้าวกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า แม่น้องวุ้นก็ฝานบักหุ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝานบักหุ่งเตรียมไว้ทุกอย่างแล้ว เส้นบักหุ่งค่ะ ฝานไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็สิมาตำกันเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงแม่น้องวุ้นก็เตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วเด้อค่ะ เวลาเราเฮ็ดกับข้าวก็ต้องเตรียมไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เวลาเฮ็ดมันก็สิได้เร็วแล้วก็สะดวกสบายนำค่ะบ่ต้องหานั่นหานี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิไปส่ายข้าวก่อนเราจั่งสิมาตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า บัดนี้เราก็สิมาส่ายข้าวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเราก็สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ จ้า ใส่ให้ไอร้อนมันออกแล้วค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆจ้ะ เราก็ใส่จนมันเบิดอายแล้วเราก็ปั้นใส่กล่องข้าวเราเลยเด้อจ้ะ ก็บ่ได้นึ่งหลายค่ะข้าวยามมื้อเช้าเพราะว่าพ่อกับลูกเพิ่นจะออกไปไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะอันนี้กินแต่แค่ช่วงยามมื้อเช้า จ้าข้าวเหนียวร้อนๆได้แล้วค่ะ ที่ฮะที่แม่น้องวุ้นมีผ้าตรงนี้ห้องก็คือห้องเราเวลาเราใส่แล้วเราก็สิเอาขึ้นแบบนี้นะคะขึ้นแล้วเราก็ม้วนเก็บไว้แบบนี้นะคะมันสิเฮ็ดให้ข้าวเหนียวเราร้อนตลอดเวลาเลยเด้อค่ะ จ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ข้าวแล้วแล้วเนาะค่ะ จ้าใส่ข้าวแล้วก็หันมาเบิ่งหม้อต้มนี่ค่ะเริ่มฟดแล้วเด้อค่ะ ต้มทิ้งไว้แบบนี้ล่ะค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงค่ะ จนมันเปื่อยดีพุ่นละค่ะนี่ค่ะ ต้มใส่หมูกับกระเพาะหมูเด้อค่ะ แม่น้องวุ้น จ้าก็ต้มไว้ได้จักประมาณสิบนาทีแล้วค่ะเราก็รอต้มไปจนว่ามันเปื่อยพุ่นละค่ะให้มันได้ประมาณจักครึ่งชั่วโมง เราก็จังมาปรุงมาหยังเนาะค่ะ ต้มไส้หมูค่ะกระเพาะหมูค่ะ ปิดฝาไว้นี่ก็เนาะค่ะเนาะจะ จ้าหันมาทางนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้เราก็ จ้าก็มาตำมะฮุ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ตำพริกไว้แล้วเราก็สิมาปรุงกันเลยจ้า ใส่มะนาวค่ะ มะเขือเทศค่ะ อันนี้มันเป็นมะเขือเทศไอ้ราชินีนะคะแม่น้องวุ้นมักเพราะว่ามะเขือเทศอันนี้มันแซ่บนะคะมันจะหวาน กินกับพริกเกลือก็แซ่บแล้วจ้ะ กินเล่นก็แซ่บจ้ะมะเขือเทศอันนี้ ใส่ลงไปหลายๆเลยค่ะ ไปแล้วหนึ่งลูก <laughs> กิ้งตกไปแล้วค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ชูรสจ้ะ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายคือเก่าละจ้ะ ปลาแดกจ้ะปลาแดกกับแม่น้องวุ้นก็ใส่สองอย่างคือเก่าเด้อค่ะ อันนึงมันสีนัวอันนึงมันสีโนงเนาะค่ะ อันนี้จะออกจากกินโนงจ้ะ อันนึงนัวดี น้ำปลานิดนึงค่ะ ยั่วนะคะยั่วให้เครื่องมันเข้ากัน เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ตำน้อยๆพอเป็นแจ่วค่ะ ตำน้อยๆพอมันพอเสียดายเลยจ้ะ ตำกินกับใส่หมูเนาะค่ะ ใส่เส้นลงไปแล้วเราก็ยั่วเลยจ้ะ ใส่หน่อยเผ็ดๆเถอะเนาะหน่อแดงจึ้งๆเถอะเนาะ จ้า มาซิมน้ำกันเลยค่ะ โอเคแล้วค่ะ แซ่บ เผ็ดขนาด จังสีเลยค่ะ แซ่บ ขวดออกเลยเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่จานเลยค่ะ กิน จานนี้เลย เหลืองๆโพดจานด้วยนะ ค่ะ โอเคค่ะส้มตำเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้มใส่หมูเครื่องในหมูกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามันเปื่อยไปค่ะ จ้าก็มาเบิ่งต้มใส่หมูของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นบ่บ่ให้มันมีน้ำหลายเด้อค่ะคล้ายๆสิเป็นต้มแห้งเพราะว่าเฮาสิกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดต้มแซ่บคือต้มเปื่อยๆกินกับตำบักหุ่งนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ แม่น้องวุ้นปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะใส่รสดีชูรสแล้วนัวแล้วเฮาก็สิเอาไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะก็สิเป็นแบบนี้นะคะใส่ต้นหอมลงไปค่ะต้นหอมผักชีใบเลื่อยลงไปเพราะมันมีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ ไม่ใช่ต้มแซ่บนะคะเป็นต้มไส้หมูที่ ต้มกินกับตำบักหุ่งนะคะเลยบ่โอ๊ยโทษค่ะเลยบ่เน้นน้ำเนาะค่ะเนาะ จ้าเดี๋ยวตักใส่สวยไปเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้าต้มเฮากับเปื่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะต้มแห้งต้มพ่อมีน้ำอ้อเจาะด้วยค่ะกินกับตำบักหุ่ง นี่ค่ะ แล้วจะมาตักไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เปื่อยดีขนาดค่ะ ต้มใส่หมูกับ จ้า พดใส่ถ้วยออกไปเสิร์ฟกินกันได้เลยนะคะเนาะ ต้มไส้หมูจ้า ต้มแห้งเด้อค่ะต้มกินกับตำบักหุ่งบ่แม่นต้มแซ่บนะคะ จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็มี ต้มใส่หมูกระเพาะหมูค่ะกินกับตำบักหุ่งค่ะที่ขาดบ่ได้ค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวก็นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าเรียบร้อยแล้วค่ะไปกินนำกันค่ะบัดนี้ จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่น้องวุ้นก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืม เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะอย่าลืมค่ะมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ถึง เอฟ ซี เขาที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะเพราะว่าแม่น้องวุ้นก็เพิ่งหาเฮ็ดหาทำกับท่านบ่ท่านเฮ็ดบ่ท่านเก่งปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอยากมีเพื่อนอยากมีลูกป้าน้าอามาให้กำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ